คำถามเกิดขึ้นเยอะนะฮะว่าใครเป็นพ่อเด็กก็ปรากฏว่า พ่อของเด็กเนี่ย คือน้องชายของคุณพาเมล่าบราวเดนชื่อว่าเอเดรียนโรเบิร์ตบราวเดน ทั้งสองเจอกันที่กองถ่ายภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้ง2นะฮะเพราะว่าฝ่ายชายเขาทำงานเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็มีการแต่งงานกันแล้วด้วยแต่แต่งกันแบบเงียบๆครอบครัวสองฝ่ายเนี่ยก็รับรู้
อืม ค่ะ
แล้วก็ล่าสุด ทางผู้กำกับ ก็คือคุณปรัชญาปิ่นแก้วบอกว่า จีจ้าเนี่ยแจ้งให้ทราบว่า ตัวเองเนี่ยท้อง
ค่ะ
นะฮะ ก็แจ้งให้ทราบเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้ง2เสร็จแล้ว ผู้กำกับก็เพิ่งรู้
แล้วตอนที่ท้องเนี่ยก็คือก็ถ่ายไปด้วย
ก็ถ่ายไปด้วยแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้บอก
แล้วเล่นคิวบูเองด้วย
ไม่กล้าบอกผู้กำกับเพราะว่ากลัวเดี๋ยวทีมงานไม่ยอมให้เล่นคิวบู
อืม
แล้ววันนี้นะฮะทั้งคู่แล้ววันนี้นะฮะก็ออกมาแถลงข่าวร่วมกัน
ค่ะ
นะฮะลองฟังเสียงดูนะครับ
เท้าความเลยว่า ตอนแรกอะค่ะ หลังจากที่พอหมดคิวต้มยำกุ้งปุ๊บ หมดคิวต้มยำกุ้งปุ๊บอันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณแม่พอคบกับพี่เดียนคือที่บ้านรู้ทางบ้านรับรู้ผู้ใหญ่รับรู้หมดค่ะ แล้วก็พอหมดคิวต้มยำกุ้งประมาณเดือนพฤษภาคม แล้วทีเนี้ยจ้าก็รู้สึกว่า เอ้ย รู้สึกช้าไปหน่อย <laughs> รู้สึกว่าประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนไม่มาปุ๊บก็เช็ครอบแรกก็คือยังไม่เจออะไร ปรากฏว่าประมาณหมดไปได้2 เดือนนะคะ เช็ครอบ2ปรากฏว่ามีน้อง พอมีน้องปุ๊บเราเคยมีแผนกันว่า เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะ ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆนะ คือคุณแม่ถามเริ่มบ่อยแล้วหลังๆว่าแบบเฮ้ยจะ30แล้วนะทำไมยังไม่แต่งยังไม่อะไรอีกเงี้ยเลยบอกไม่เป็นไรทำงานเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินก่อนความรู้สึกเราคือคนสมัยเนี้ยเราต้องมีให้พร้อมก่อนจะแต่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่แม่ความรู้สึกแม่คือแบบว่า คนเราอ่ะมันเป็นคู่กันมาค่อยๆสร้างกันไปก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะมันคบกันมาพักใหญ่แล้ว ปรากฏว่ามีน้อง คือไม่ได้แอบไม่ได้อะไรเลย ก็คือจะใช้ชีวิตปกติทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าพอเราหายไปปุ๊บแล้วมันมีข่าวออกมา คนก็จะสงสัยว่าเอ้ยเราหายไปไหนกบดานหรือเปล่า อยากคือถ้ามีใครบอกใครถามยินดีจะบอกตรงๆมากแต่ทีนี้คือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆ ถ้าเรามีน้องแล้วเรามาออกข่าวเปล่าๆๆๆเลย โดยที่ยังไม่มีใครถาม มันแปลกๆว่ะ
ประทับใจน้องตรงที่เขาว่า คืออยู่ด้วยแล้วเหมือน มันสบายใจครับ คุยกันได้แล้วก็ทุกเรื่อง มันจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ
จากนี้คือขอเลี้ยงน้องเองก่อน ปี2 ปีเนี้ยค่ะว่าจะเป็นคนแบบจะให้คุณแม่ช่วยเทรนให้แล้วคือจะเลี้ยงน้องด้วยตัวเองเลย อาจจะ หายไปสักปี2 ปีแล้วว่าจะรีบกลับมาอยากก็คือยังทำงานอยู่ แล้วก็จะเทรนร่างกายให้ฟิตเหมือนเดิมแต่คือคงรับงาน อาจจะหลากหลายแนวมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยฮะตอนนี้ก็จะ ให้จีจ้าเนี่ยไปแสดงคิวบูเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
ต้องรอให้คลอดก่อน
ค่ะ แต่ก็ยังเหลือสัญญากับทางสหมงคลฟิล์มอีกประมาณปีกว่าๆนะคะ
นี่ฮะ
ยินดีด้วยค่ะ
คอนเซปต์ของเธอเล่นจริงเจ็บจริง
สำหรับคุณแม่
อันนี้ก็ท้องจริงเลย
ค่ะ